นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ห้าเทคนิคการขับขี่ที่โรงเรียนสอนขับรถยนต์ไม่ได้สอนคุณ นี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้การขับรถของคุณเป็นไปอย่างง่ายดายมากขึ้น และปลอดภัยกว่าเดิม และแน่นอนว่าเคล็ดลับเหล่านี้เป็นเคล็ดลับที่สถาบันสอนขับรถยนต์ไม่มีสอน แต่สามารถนำไปใช้งานได้จริงตามท้องถนน ปัจจุบันมีโรงเรียนสอนการขับขี่รถยนต์มากมายเกิดขึ้นมาในบ้านเรา และแน่นอนว่าการเรียนเพื่อขับรถยนต์นั้นกลายเป็นหลักสูตรที่หลายคนจำเป็นต้องถึงสถาบันเหล่านี้ เพราะนอกจากจะช่วยให้คุณสามารถขับรถอย่างเชี่ยวชาญในเวลาที่ไม่นานแล้ว ยังช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของข้อมูลที่จำเป็น กรณีที่จะสอบใบขับขี่ด้วย แต่อย่างไรก็ตาม หลายๆ ครั้งเราจะพบว่ามีเทคนิคในการขับรถยนต์อยู่มากมายทีเดียวครับ ที่โรงเรียนสอนขับรถเหล่านั้นอาจจะยังไม่ได้สอนเรา และเทคนิคต่างๆนั้นมีดังนี้ หนึ่ง ปรับกระจกข้างรถยนต์ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง จุดบอดอย่างหนึ่งที่นักขับหลายคนมักจะมองข้ามก็คือ เรื่องของกระจกมองข้างของรถยนต์ ที่หลายคนมักจะปรับเอาไว้ในมุมมองที่แคบ พอต้องการที่จะส่องทางได้อย่างสะดวกมากขึ้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยเสมอไป เพราะตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับกระจกรถยนต์จะต้องเป็นตำแหน่งที่ไม่มีจุดบอดและมองเห็นพื้นที่ข้างหลังเกือบทั้งหมด เพราะจุดบอดเล็กๆ หลายๆ ครั้งก็มักจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่อย่างคาดไม่ถึง สอง ใช้กระจกข้างเป็นตัววัดระยะการจอดรถ สำหรับในส่วนของคนที่ชอบมีปัญหาเวลาที่ต้องจอดรถชิดขอบถนน เรามีวิธีที่จะช่วยให้คุณสามารถทำมาได้ง่ายขึ้น โดยการค่อยๆขับรถเข้าเทียบฟุตบาท และให้กระจกข้างรถขนานกับขอบฟุตบาท มีวิธีการนี้ นอกจากจะช่วยให้จอดรถได้ง่ายมากขึ้น เพราะรถจะชิดฟุตบาทได้มากที่สุด โดยที่ไม่มีการขูดให้สีของรถยนต์ถลอกเสียหายแต่อย่างใด แอ่งน้ำบนท้องถนนสำหรับเมืองไทยนั้นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นของคู่กันดังนั้น หากคุณต้องเจอกับหลุมหรือแอ่งน้ำบนท้องถนน สิ่งที่เราอยากจะแนะนำก็คือให้ชะลอความเร็วลงไปเล็กน้อย เวลาที่ต้องขับผ่านแอ่งน้ำแต่ห้ามหักหลบเด็ดขาด และจำไว้เสมอว่าการขับเร็วๆไม่ชะลอเวลา ที่ต้องเจอแอ่งน้ำมักจะส่งผลให้รถยนต์เสียการทรงตัวได้ง่ายหมั่นดูรถขนาดใหญ่กว่าบนท้องถนน รถยนต์ขนาดใหญ่อย่างรถบรรทุกหรือรถพ่วงต่างๆ พวกเขาจะมองเห็นเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าได้ไกลกว่ารถทั่วไป ดังนั้นหากพบว่ารถคันใหญ่เหล่านี้มีการเปลี่ยนเลนหรือหยุดนิ่ง แนะนำว่าให้ทำตามจะดีกว่า เพราะว่ามีโอกาสสูงที่จะเกิดอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นมาได้เหมือนกันเช่นเดียวกันกับเวลาขับรถปกติ หากพบว่ามีการเปลี่ยนเลนหรือหยุดควรหยุดตาม เพราะว่าอาจจะเป็นการหยุดเพื่อให้สัตว์หรือคนข้ามถนน ห้า ปรับมุมกระจกเสมอเมื่อเวลามืดค่ำ เพราะมุมที่เหมาะสมในการขับขี่ในเวลาที่แตกต่างกัน ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยในเวลาที่ขับขี่รถให้ปรับมุมของกระจกลงเล็กน้อยในขณะที่ต้องขับขี่ตอนกลางคืน เพื่อลดมุมตกกระทบของแสงสะท้อนที่จะมาจากรถคันอื่นบนท้องถนน ซึ่งนี่คือความแตกต่างของมุมกระจกที่ต่างกัน ทำให้เห็นมุมมองที่ต่างไปกว่าเดิมและปลอดภัยกว่าเดิมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ห้า เทคนิคการขับขี่ที่โรงเรียนสอนขับรถยนต์ไม่ได้สอนคุณถ้าคุณผู้ชมมีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ